เจอกันอีกแล้วนะคะน้องๆค่ะ โอ้เหนื่อยเนาะวันนี้เนาะฮานอยของเราเนาะ เข้าไม่ค่อยไอ้นั่นเลยอะเจาะไม่เข้าอะโอ้ยพี่ละเหนื่อยเหนื่อยกับตัวเอง สงสารน้องๆ เอ้ยทำไงดีเรา เริ่มกลายเป็นไม่สนุกเลย กลายเป็นเหนื่อย กลายแบบ ไม่อยากทำเลยอะฮานอยทำไมเป็นอย่างเงี้ย2 วันแล้วนะ2 วันแล้วนะที่เราเป็นอย่างนี้เมื่อวานยังเข้าเจาะอยู่นะคะน้องๆเนาะ วันนี้กระโดดข้ามย่องย่อง ไม่รู้อะไรเป็นอะไร เนาะ โอ้ยพี่อุตส่าห์ลุ้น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  ทั้งทำงานบ้านทั้งทำกับข้าวทั้งไอ้เนี่ย ตาก็เบลอค่ะน้องๆ แบบเหมือนไม่สบายหนักๆเลย ก็กินทิฟฟี่ซัดทิฟฟี่ไปละ เนาะ เหนื่อยไม่มีแรง ลุ้นยังแบบ ไม่อยากเข้าไปลุ้นเลยอะยิ่งหวยไม่เข้านี่ยิ่งโอ้โห ยิ่งหวยหลุดนี่พี่แย่เลยอะนะ อ่ะเรามาลุ้นต่อค่ะ ดาวีของเรานะคะน้องๆ ดาวีกับลาวกาชาดเนาะ ชิ้นสุดท้าย ไม่ใช่ชิ้นสุดท้ายหรอกก็ พี่อาจจะลงให้อีก แล้วแต่น้องๆนะ ถ้าเกิดอันไหนถ้าเกิด จะพูดยังไงดี ถ้าเกิดฮานอยไม่เข้า รอบแรกนะ รอบพิเศษนะ น้องๆคะ ก็หยุดก่อนนะ หยุดก่อนพี่ว่าถ้าเราได้กับไอ้ที่แบบ หวยต่างๆอะเนาะ ดีไม่ดีพี่อาจจะทำแต่แค่ชุดรวมเนาะพรุ่งนี้เนาะ ฮานอยรวมบวก V เนาะบวก VIP แล้วก็ทำตอนบ่าย ดีไหมคะน้องๆ ถ้าแยกพี่ว่าไม่ค่อยนี่แน่ เราหมดตังค์เยอะแน่ๆเลยถ้าแยกเนาะแยกชุดน่ะ พี่ก็พาน้องๆไปเล่นแต่ชุดนั่นน่ะเอ้ยไปเล่นแต่แยกนั่นน่ะ เห็นไหมเข้าชุดวันนี้โหปังมาก แต่ก็มาตกฮานอยอีก ฮานอยก็มาแค่5เนาะ5กับอะไรอะ พี่หมดกำลังใจเลยเหนื่อยเลย อ่อนแอแล่เลย โอ้ย แบบไม่อยากนั่นน่ะ ดีนะที่พี่ทำไว้แล้วก็มาลงแล้วก็ลุ้นหวยที่หลังฮานอยเนาะ ไม่งั้นไม่มีกำลังใจไม่อยากจะทำอะไรเลย อันนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ พี่ทำกับข้าวแล้วมัน <laughs> เปียกโดนเปียกนะคะน้องๆคืนนี้เรา แค่นี้ละค่ะ เนาะ เดี๋ยวพี่จะลองทำชุดไอ้นั่นให้อีก แต่ชุดแยกเอาไงดีเราเนาะ พี่บางครั้งพี่ก็เหนื่อยนะถ้าไม่เข้าเนาะเราเล่นชุดรวมอย่างเดียวดีไหมคะน้องๆ ตอบพี่มาด้วยนะ พี่จะได้ทำถูก จะให้พี่แยกหรือว่าจะให้พี่รวม ถ้าแยกไม่เข้าพี่ก็ไม่อยากทำนะ มันเหนื่อยหมดกำลังใจ แล้วก็สงสารน้องๆด้วยที่ตามเนาะ เราตามชุดรวมนี้แบบมั่นเดียวรักเดียวอะไรอย่างเงี้ย ใจเดียวเนาะ โอเคเนาะพี่ว่าเนาะ ยังจะได้มีกำไรมีอะไรอีก ถึงจะเล่นบาทสองบาทเราก็ได้นะ เนาะดีกว่าเสียนะถ้าเราเล่นเราเล่นทั้งวันเลยถึงจะเล่นบาทสองบาทถ้าไม่เข้านี่ก็เสียเป็นพันเหมือนกันนะคะน้องๆเนาะ พี่นะไม่ต้องพูดถึงหรอก เอาไม่อยู่หรอก ไม่รู้จะพูดว่าหลักอะไรดีไม่ต้องพูดเนาะ ก็รู้ๆอยู่ นะคะน้องๆ เอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ เจอกันค่ะ รวยๆปังๆนะคะ กับดาววีของเราคืนนี้ ถ้าไม่เข้าฮานอยก็ขอให้เข้าดาววีของเราคืนนี้ด้วยเถิดนะคะน้องๆเนาะ ขอให้ทุกคนรวยๆปังๆ ขอให้มีความหวังกับลาวกาชาดกับดาววีของเราก็ยังดีเนาะ เนาะเราก็เน้นๆตรงนี้แหละ แต่อย่างอื่นไม่ต้องไปนั่นมันหรอกค่ะน้องๆ บาทเดียวพอละ แค่ได้ลุ้นเนาะสนุกสนุกถ้าเราจะเน้นนี่5 บาท10 บาทก็แล้วแต่เนี่ยน้องๆเนี่ยรูดวิ่งก็ไม่ต้องเยอะอะไรมากมากหรอก บาทหนึ่งสองบาทก็ดี ก็ไม่ต้องถึงจะเน้นก็ไม่ต้องถึง5 บาท 10 บาทก็ได้ค่ะน้องๆนะ ประมาณนี้ค่ะ เจอกันค่ะ รวยๆปังๆนะคะ สวัสดีค่ะ